เดี๋ยวหวดด้วยหนังสติ๊กเลยวันเนี้ย
หนังสติ๊กอาบน้ำมนต์นะเหมือนเดิมเอาเวอร์ชันมาใหม่
เอาเวอร์ชันแล้วเหรอ
ใช่ ยิงหัวมันเลยที่ผมเห็นผีหัวขาดนะครับ
โอ้โหเห็นผ่านจอ
ผีหน้าแดงยังอยู่ชั้น 2นะครับแต่ผีหัวขาดอยู่ชั้น
อ่ะโอเค
1
โอเคครับ หวดด้วยหนังส เสียงอะไรวะพี่ เฮ้ยคุณผู้ชมมีเสียงออกมาต้อนรับแล้วนะ
พี่มันไม่ได้เสียงแก๊งเรา
ทำไมอ่ะ
พอพ้นตรงนี้ไปใช่ไหมพี่ ด้านซ้ายพลังพิธี ที่ผีหัวขาดมันชอบอยู่วน ชั้น 2บ้านหน้าแดงผีหน้าแดงอยู่
อุ้ย
ที่ผมยิงหนังสติ๊กมันไปรอบนึงมันชี้หน้าเลย
เหรอ โอ้ยคุณผู้ชมครับ
ผมก็กลับมาแล้ว
จิ๊บไห่เลี้ยว อะไรพี่
พี่เบาๆนะ
ทำไม
ชั้น 2
เป็นไร
เดี๋ยวพี่ซูมชั้น 2นะ
มันซูมได้ไหมมันไม่ได้ใช้เฟซ
ผมปรับไฟให้
โอเค
โผล่มาแล้วพี่
เฮ้ยจริงเหรอ ไหนวะ
พี่เห็นหัวมันปะ
เฮ้ยคุณผู้ชมซูมดิ
เห็นแล้ว ไอ้เหี้ยมันโผล่มาแล้วพี่เบาๆนะ
เฮ้ย เงียบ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 พี่ส่องไฟไปดิ ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยคุณผู้ชม ทุกคน
เฮ้ยมันหลบไปเลย
เอ้ยมันหายไปไหนแล้ววะ
มันหลบมันหลบมันหลบ ผีหน้าแดงมึงโผล่มา
เฮ้ยงามไส้แล้ววะพี่
พี่เตรียมกระสุนก่อน
เอายิงแม่งเลยพี่
พี่เลยดู พี่เลย
มันซูมไม่ได้ว่ะไม่ได้ใช้โปรแกรมผ่านระบบ
นั่นแหละไม่เป็นไรแต่เห็นชัดไหม
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
ไหนอะ
พี่มาแล้ว
เล่นแม่งเลยพี่
เวสะพุ สะ
เฮ้ยพี่เอาดีๆเอาดีๆ เอา
เวสะพุสะ พี่มันหลบไปแล้วมันหลบไปแล้ว
เฮ้ย แล้วเราขึ้นไปหาดูมันได้ไหม
ขึ้นไม่ได้มันปีนไม่ได้ไม่มีบันได
อ้าวเหรอ งาม
มันหลบไปแล้วมันหลบไปแล้ว
งาม
เดี๋ยวแอบดูมันก่อน
มันไม่เห็นมันซูมไม่ได้พี่
เฮ้ยผีหน้าแดงออกมาเดี๋ยวทำบุญให้ ไม่ออก ไม่ออกกูว่าจะรอ มึงจำได้ไหมมึงชี้หน้ากูไว้อ่ะ กูกลับมาให้มึงอาฆาตแล้วนี่เร็ว พี่โผล่แล้วโผล่แล้ว
เฮ้ยเล่นแม่งเลยพี่
เวสะพุ สะ
เฮ้ย เอาแล้วครับตอนนี้ สารวัตรยิงแล้วนะครับ
พี่ซูมไปนะ
นะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงเดินข้างบน
เสียงอะไรอะ
หน้าแดงโผล่มามึงอาฆาตกูกลับมาแล้วนี่ไง พี่โผล่แล้วโผล่แล้วโผล่แล้วชั้นสอง
เล่นแม่งเลยไหนไหนไหนดิ
ชั้นสองชั้นสอง
เอาเดี๋ยวผมปรับไฟสว่างสว่างก่อน
ชั้นสองโผล่แล้วเวสะพุ
เอายิงแม่งเลย ไหนวะ
พี่มาดูมุมนี้ดิ
ยิงให้โดนแสกหน้ามันเลยพี่ เอาเฮ้ยใครมาปูเสื่อตรงนี้วะ
พี่จีไง
เอา โอ้ยตรงนี้มุมนี้ชัดชัดมาก
หน้าแดงโผล่มา เสียวป่ะพี่
โคตรเสียวเลยครับ
ทุกคน
ตอนนี้สารวัตร อันนี้บ้านผีหน้าแดงใช่ไหม
ใช่
แล้วผีหัวขาดอ่ะ
มันอยู่นอกบ้าน พี่ผมนะ
ไหนอะ เราเข้าไปดูเล่นนั่งเลย เฮ้ยมีเสียงด้วยวะสารวัตร
ไม่กลัวไม่กลัว
เฮ้ย
ทุกคนเห็นเปล่าชัดแจ๋วเลย
ชัดแจ๋วเลย
เราไม่หนี
ครับเราไม่หนี
เราบวกสู้ไม่ได้มันชั้นสองไม่มีบันไดปีน
คือปีนไม่ได้อะคือปัญหาของมันนะครับ
เจปะ
ไหนว่าหัวขาดอะ
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ด้านบนหน้าบนหน้าแดงด้านล่างผีหัวขาด
โอ้ยแม่งของจริงว่ะพี่
พี่เห็นพี่ตกใจปะ
ตกใจดิแต่ผมยังไม่เห็นหัวขาดเลยเนี่ย
เดี๋ยวพี่ได้เห็นแน่
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่หนึ่งข้างหลัง
ไอ้วะ
เฮ้ยหัวขาดเลยว่ะ
ไหนอะ
พี่หนึ่งระวังนะเว้ย
ออกมาออกมาแน่จริงออกมา
ถ้าไม่ออก
ไม่ออกเลยกูออกเลย
ออกมาเดี๋ยวกูทำบุญไปให้
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงเสียง เสียงวะ เสียงอะไรวะ
ไปดูป่ะพี่ป่ะ
ไปแล้วควันมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ
พี่หนึ่ง
เฮ้ย
เงาดำโผล่อีกแล้ว
ไหนอะ
หลังกระจกพี่
ไหนวะ เฮ้ยเสียงชั้นสองวะ เสียงชั้นสอง
เวรสัตว์ พี่ชิบหาย
ทำไมหนังสติ๊กขาด โอ้ย
กูจำได้
โอ้โหคือจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
พี่ชั้นสอง
เนี่ยคืองงมากคุณผู้ชม
ถ้ามันโผล่มาผมจะไม่โวยวายโวยวายนะ
เออ คือมันขึ้น
ผีหน้าแดง
ผีหน้าแดง มันขึ้นไม่ได้อ่ะ เฮ้ยพี่ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันมีซากรถวะพี่
เนี่ยพี่จำได้ที่ผมบอกให้ฟังอะ
ทำไม
ไอ้ที่ตายขับชนตายยกคันอะ
เนี่ยเหรอ
เนี่ยแหละรถคันนี้แหละ
เนี่ยเหรอ
ใช่
เฮ้ย แล้วเอาซากมาไว้นี่
ใช่ เมื่อก่อนมันมีทางเข้าพี่ เดี๋ยวนี้ทางเข้าปิด
โอ้ย
เป็นป่าหมดแล้ว
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
อันนี้พวกขโมยมันรื้อไปหมดแล้ว
โอ้
เหี้ย
ส่องไฟฉายดิ บอกพี่เอ็มนี่ เฮ้ย กูอยากบวกว่ะ
พี่หน้าแดงโผล่แล้ว เวสะภุ เวสะภุสะ พี่โผล่อีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เวสะภุสะ
เฮ้ย ไอ้หน้าแดงกูอยากบวกมึง
เฮ้ยพี่
กูอยากบวกมึง เฮ้ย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 ไม่กลัวด้วยว่ะ
พี่ เฮ้ยพี่
โดนเต็มๆเลย
พี่มันอาฆาตไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยแม่งอาฆาตว่ะ เฮ้ยอะไรวะ
มันจี๊ดไงพี่
กรีดเหรอ
พี่มันหนักกับพี่กูดิ
เดี๋ยวผมจะจับปะทะผีหน้าแดงให้ได้เลย
อยู่นี่ เดี๋ยวทุกคนเห็นป่ะทางเดินมันพังหมดแล้วเป็นนี่เป็นห้องด้านบนขึ้นไม่ได้นะ
เนี่ย ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยนี่แค่หน้าแดงนะยังไม่เจอหัวขาดนะ
ใช่เจอหัวขาดที่เดี๋ยวรู้เลยว่าจะเจอ
โอ้ย
ที่รู้ตอนไหนรู้ไหม
ทำไม
ตอนที่ผมวิ่งไปก่อน
โอ้โหพี่ใจเย็นๆผมใส่รองเท้าบูท อะไรครับ ไหนอะ
หัวขาด
เฮ้ยหัวขาดเหรอ
ใช่
เฮ้ยคุณผู้ชมไอ้หัวขาด ใช่หัวขาดไหม
พี่หนึ่งตามมาโอ้ยหัวขาด
เอาละเจอไอ้หัวขาดแล้ว
เหมือนดูงูก่อน พี่หนึ่งลงมา
ใช่ไหม
ตอนที่พี่อยู่ชั้นสองเห็นหัวขาดยืนอยู่ตรงนี้
ทำไมอะ จริงเหรอ เอาเมื่อกี้เห็นมันยืนอยู่ตรงนี้นี่ใช่ไหมขาวๆอ่ะ
ตรงนี้ มันเป็นโพรงเข้าไป
ใช่ไหมเฮ้ยแต่เข้าไปไม่ได้อย่าเข้าไปพี่
ใช่
เดี๋ยวงู
พี่หนึ่ง ทุกคน อย่าตกใจนะ
ทำไม
ข้างหลังมึงอะพี่
อะไร
ตรงประตูพี่
ไหน
ข้างหลังมึง
เฮ้ย หายไปแล้วใช่ไหมอะ
พี่มันหายไปแล้ว
ฮะ
มันไปแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้พูดคำ
ไปบวกดิบวกดิ มันไม่มีหัว ดึงหน่อยดิดึงหน่อยดิเอ็ก หายไปไหนวะ
มันไปแล้วพี่มานี่
ไปไหนอะ ไอ้หน้าแดง
ผมแน่ใจว่ากลัว
เฮ้ยหัวขาดก็กลัวเดียวเองอะ เฮ้ย
อะไรพี่
เฮ้ย
เฮ้ยพี่หลบ พี่หลบพี่ เฮ้ยข้างหลังพี่อะ
อะไร อะไร
ไฟตา
อะไร ทำไม
หมู่บ้านพี่หมู่บ้านร้าง
ครับ
พี่ดูไฟข้างหลังเปิดดิ ไม่มีไฟทั้งหมู่บ้าน
ถอยเหรอพี่
ทุกคน ใครเห็นอะไร capture ไว้นะพี่หนึ่ง
แคปไว้
ห้ามหนีนะ
ไม่หนี
พี่
อะไรพี่เห็นอะไร
ดูที่รถดิ
ไหน เฮ้ย ไอพี่เอ็กซ์ กูขาแข็ง กูไปแล้ว ไม่รอกูเลย เฮ้ย ไม่รอกันเลยอะ เห็นอะไรเมื่อกี้
หัวขาด เฮ้ย ไม่พูดคำหยาบ ผีหัวขาดอยู่ ผีหัวขาดโผล่มาอีก
เฮ้ย เฮ้ย
ผมว่าผีหัวขาดอะเป็นศพที่ตายจากรถยนต์อะ
ไอ้คันนั้นน่ะเหรอ
ใช่
โอ้ย คุณผู้ชมครับ
แต่มีท่าปาดคอ
ฮะ
มันมีท่าปาดคอแล้วฝังศพด้วย
โอ้ย